ยุคนี้มีนักเตะจากญี่ปุ่นหลายคนที่ถูกพูดถึงและโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมตลอดจนผลงานของทัพซามูไรบลูช่วงฟีฟ่าเดย์รอบล่าสุดก็ได้รับการกล่าวขานไปทั่ววงการหากเราจะพูดถึงนักเตะจากญี่ปุ่นสักคนที่อาจยังไม่เป็นที่รู้จักมากนักแต่มีชื่ออยู่ในความสนใจของทีมยักษ์ใหญ่เขาคนนี้มีชื่อว่ายูกินาริสึกาวาระและวันนี้เราจะพาทุกท่านไปรู้จักเขาคนนี้กันครับ สนับสนุนโดยตูมตามขนมอบกรอบรสข้าวโพดโคตรอร่อยพร้อมปลดปล่อยให้ลิ้มลองแล้ววันนี้ทุกร้านค้าดังทั่วประเทศ ยูกินาริสึกาวาระเกิดวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน ปี สองพัน ที่โทคาวะไอชิประเทศญี่ปุ่น ปัจจุบันอายุ ยี่สิบสาม ห้า ฟุต สิบ นิ้ว หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า เซนติเมตร ถนัดตีนขวา ประจำการตำแหน่งแบ็คขวาและปัจจุบันสังกัดอยู่กับอาแซอักมาในเอเรดิวิชีลีกฮอลแลนด์ ผู้ชายคนนี้อดีตเคยเป็นเด็กในสังกัดของ เอ เอส ราดันจาเกียวโตก่อนจะย้ายมาอยู่นาโกย่าแกรมปัสและได้เริ่มต้นเส้นทางค้าแข่งกับที่นั่น ย้อนกลับไปปี สองพันสิบแปด สึกาวาระได้ประเดิมสนามนัดแรกให้กับนาโกย่าแกรมปัสในเกมเปิดสนามซีซั่น สองพันสิบแปด วันที่เจอกับกัมบะโอซาก้าพร้อมกับสร้างสถิติเป็นผู้เล่นอายุน้อยสุดอันดับสองที่ได้ลงเล่นเจลีกได้วัย สิบเจ็ด ปี เจ็ด เดือนกับอีก ยี่สิบเจ็ด วัน จากนั้นก็ได้สัญญาอาชีพจากทางต้นสังกัดและเขาเป็นผู้เล่นที่น้อยสุดในประวัติศาสตร์นาโกย่าแกรมปัสที่ได้สัญญาอาชีพตอนอายุ สิบเจ็ด ปีกับอีก สิบ เดือน แม้ว่าจะร้อนแรงที่ญี่ปุ่นแต่เส้นทางค้าแข้งของเด็กคนนี้ครับกลับไปเติบโตและแจ้งเกิดบนเวทีเอเรดิวิชีฮอลแลนด์เพราะว่าในปีต่อมาทางนาโกย่าแกรมปัสได้ปล่อยยูกินาริไปฟาร์มเลเวลด้วยสัญญายืมตัวหนึ่งซีซั่นเต็มๆสึกาวาระได้ประเดิมสนามในเกมยูฟ่ายูโรปาลีกรอบคัดเลือกรอบสองโดยถูกส่งเป็นตัวสำรองในตำแหน่งแบ็คขวาแทนรุ่นพี่อย่างโยนัสซเวนสันและถูกมองไว้ว่าจะเป็นตัวแทนอยู่ในอนาคตเขาได้ลงเล่นเป็นตัวจริงในนัดที่เปิดบ้านไล่ถลุงฟอร์ทูน่าซิตซาร์ไป สี่ ประตูต่อศูนย์และนั่นคือวันที่ไอหมอนี่สามารถเปิดซิงประตูแรกในสีเสื้ออักมาได้สำเร็จด้วยผลงานที่ยอดเยี่ยมก็ทำให้สึกาวาระนะครับถูกมองเป็นตัวเลือกในการ rotation ทั้งการเล่นในลีกและเวทียุโรปลงเล่นไปทั้งหมด ยี่สิบเจ็ด นัดยิงได้ สาม ประตูกับ สอง แอสซิสต์นั่นทำให้อาแซอักมาตัดสินใจเซ็นสัญญาถาวรเพื่อคว้ายูกินาริมาร่วมทีมแบบถาวรไม่ต้องส่งกลับซึ่งตอนนี้สึกาวาระก็ได้ก้าวขึ้นมาเป็นผู้เล่นแบ็คขวาตัวจริงตามที่สโมสรเคยคาดหวังเอาไว้เมื่อ สี่ ปีที่แล้วโดยปัจจุบันนะครับเจ้าหนูคนนี้ลงเล่นไปทั้งหมด หนึ่งร้อยหกสิบสาม นัดยิงได้ สิบ ประตูกดไปอีก ยี่สิบสอง แอสซิสต์ผู้ชายคนนี้เป็นฟูลแบ็กสายเติมเกมบุกและมีความเร็วคล่องตัวตามแบบฉบับสไตล์ญี่ปุ่นมีจุดเด่นเรื่องการครองบอลและการสร้างสรรค์โอกาสต่างๆไม่ว่าจะเป็นการผ่านบอลและลูกครอสที่ถือว่าหวังผลได้ดีทีเดียวตลอดจนลูกฟรีคิกเพื่อหวังประตูก็เป็นอีกหนึ่งทีเด็ดของไอหมอนี่ส่วนเรื่องของจุดอ่อนถือว่ากันว่าจะเป็นเรื่องของการเข้าประทะและการเล่นรับมือลูกกลางอากาศซึ่งจุดนี้อาจจะเป็นปัญหาได้หากย้ายมาเล่นบนสังเวียนพรีเมียร์ลีกแต่ในทางกลับกันครับก็เป็นสิ่งที่สามารถฝึกให้ดีขึ้นได้เช่นกันซึ่งนอกจากตำแหน่งแบ็คขวาแล้วนะครับว่ากันว่าไอ้เจ้ายูกินารินี่สามารถโยกไปเล่นเป็นเซนเตอร์แบ็กได้ด้วยนะเนี่ยซึ่งย้อนเวลากลับไปช่วงก่อนตลาดนักเตะซัมเมอร์จะปิดตัวลงครับชื่อของยูกินาริปรากฏอยู่ในความสนใจของทีมอย่างฟูลแลมเพราะมีความเป็นไปได้ว่าเคนนี่เตเต้อาจจะลาจรไปจากทีมแต่สุดท้ายมันก็ไม่เกิดขึ้น ล่าสุดไม่กี่วันที่ผ่านมาก็มีรายงานว่าหงแดงลิเวอร์พูลกำลังให้ความสนใจในตัวยูกินาริเพื่อจะเอามาเป็นตัวเลือกเพิ่มตำแหน่งแบ็คขวาเพราะว่าตัวหลักอย่างเทรนต์นะครับพักหลังๆก็มีปัญหาเรื่องความฟิตอยู่เหมือนกันและเมื่อดูจากตัวเลือกตอนนี้คนที่สามารถยืนเป็นแบ็คขวาได้จะเหลือดาวรุ่งอย่างจาแอลซามารินฮวนซ่าและคอนเนอร์แบรดลีย์ซึ่งเชื่อได้เลยว่าเจอเกนคล็อปยังคงไม่ไว้ใจที่จะใช้แข้งดาวรุ่งที่มีประสบการณ์อย่างน้อยในระยะยาวแน่นอนซึ่งดังนั้นแหละครับอาจจะต้องมีใครสักคนเข้ามาเพื่อแก้ไขในเรื่องนี้ก็เป็นได้นะครับ สนับสนุนโดยตูมตามขนมอบกรอบรสข้าวโพดโคตรอร่อยพร้อมปลดปล่อยให้ลิ้มลองแล้ววันนี้ทุกร้านค้าดังทั่วประเทศ